ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะมื้อนี้มาชมวิวอีกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ทางช่องหนูน้อยนะคะ เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้บรรยากาศเบิ่งท้องฟ้าแล้วจ้ะเนาะเบิ่งท้องฟ้า ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะจ้ะเนาะจะมีฝน คิดว่าน่าจะมีฝนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้น่าจะมีฝน เมฆดำก้อนบักใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิวบรรยากาศอีกเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งบรรยากาศ ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะมื้อวานเลขฮานอยเฮาเข้าเด้อจ้ะเด้อเข้าตัวเจาะ เทิงเจาะเทิงบ่เจาะเทิงชุดเด่นชุดกันเนาะจ้ะเนาะ น่าจะกลับมาแล้วเนาะจ้ะเนาะน่าจะกลับมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะค่ะตั้งกล้องแอดมินมันตั้งบ่อยู่ เบิ่งชมบรรยากาศไปนำเนาะจ้ะเนาะชมบรรยากาศไปนำบรรยากาศ เดี๋ยวเห็น ใบไม้สีเขียวกะ รู้สึก ร่มรื่นเนาะจ้ะเนาะเย็นตา อากาศหายใจสะดวกเนาะจ้ะเนาะเห็นใบไม้สีเขียว ท่านใดที่ถืกรัฐบาลไทยเมื่อวานแอดมินหนูน้อย ก็ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อโอ้ยมื้อเช้านี่มี FC ท่านหนึ่งอยู่ทางขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะทางคุณแม่พุ่นล่ะเพิ่นส่งลอตเตอรี่มาให้แอดมินหนูน้อยเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เกือบแม่นเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะเลขเพิ่นมันสับกันถูกหมดทุกตัวเลยโอ้ยน่าสิถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ รางวัลที่หนึ่งออกอีหยังก่อ900261เนาะจ้ะเนาะ เลขลอตเตอรี่เพิ่น901261วันนี้แหม โอ้ย เสียดายแทนเพิ่นอยู่นึกว่าเพิ่นจะถูกรางวัลที่หนึ่งส่งมาให้แอดมินเบิ่งเกือบจะเป็นลมคือกันเนาะจ้ะเนาะเจ้าของลอตเตอรี่ก็ว่าเกือบเป็นลม ท่านผู้ชมจำได้บ่คลิปวันที่ 30 ที่แอดมินหนูน้อยลงให้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แอดมินหนูน้อยได้เว้าเรื่องความฝันให้ฟัง แอดมินหนูน้อยอะโดนๆจังจะฝันเด้อจ้ะเด้อมาฝันอยู่บ้านย่านี่ล่ะมานอนอยู่กระต๊อบนี่แอดมินหนูน้อยฝันบ่ได้ฝันทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ฝันจำได้บ่คลิปที่แอดมินหนูน้อยลงวันที่30 กรกฎาคมเนาะจ้ะเนาะ30 กรกฎาคมที่แอดมินหนูน้อยฝันว่าอันหมู่มาบอกเลขมาซี้บอกเลขเนาะจ้ะเนาะซี้บอกเลขแอดมินหนูน้อยก็บ่รู้ว่าเลขไทยหรือเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ได้เขียนไว้ให้เนาะจ้ะเนาะเขียนไว้ให้ก็มาบอกคักบอกแน่เนาะเขียนไว้ให้เบิ่งล่ะ16กับ45เนาะจ้ะเนาะเป็นเลขฝันของแอดมินหนูน้อย ที่แอดมินหนูน้อยได้เว้าความฝันสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะคลิปวันที่30เนาะจ้ะเนาะกลับไปเบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะกลับไปเบิ่งได้เลขฝันเนาะจ้ะเนาะเป็นเลขฝันในความฝันน่ะหมู่เขามาซี้บอกเลขแอดมินหนูน้อยเลขตั้งหลายโตเขามาซี้ใส่16กับ45เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแอดมินหนูน้อยบ่มักเลข16เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลข16น่ะมันเพิ่งก็ออกไปวังแวบๆนั่นเนาะจ้ะเนาะจังใดจังกลับมาออกอีกบ่มีดวงเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็บ่มีดวงบ่มีดวงกะเลขออกมาแล้วก็เสียดายอยู่น่าจะซื้อไว้จัก5 บาท 10 บาทก็บ่เนาะจ้ะเนาะอันนี้บ่มักเลยบ่มักเลข16เนาะจ้ะเนาะไปเล่น83 93 91เนาะจ้ะเนาะไปเล่น91แทน16คิดว่า16มันจะบ่มาเนาะจ้ะเนาะก็เลยไปเล่น19เสียดายอยู่เนาะจ้ะบ่มีโชคแอดมินมานอนอยู่บ้านย่าฝันดีเนาะจ้ะเนาะฝันดีก็ฝันดีอยู่มื้อวานนี้ก่อนเลขสิออกก็ฝันอยู่แต่ว่าแอดมินบ่ได้เว้าความฝันสู่ฟังแต่ว่าฝันว่าได้กินเนาะจ้ะเนาะได้กินแต่ว่าก็ซื้อเลขบ่ถูกดอกไปซื้ออัน258พุ่นไปซื้อ258พุ่นมักจังซั่น85 83 93มาออกฮานอยหมดเลยมาออกฮานอยหมดเลยโอ้ยเสียดายเนาะจ้ะเนาะบ่มีดวงบ่มีดวงบ่มีดวงคักเลข16เขาซี้ให้ปานนั้นก็ยังบ่เอาอยู่เขาซี้ให้ปานนั้นแอดมินหนูน้อยก็คิดว่าอยู่ว่ามันน่าจะเป็นเลขไทยนี่แหละ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะชมบรรยากาศแล้ว มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลย บรรยากาศดีเนาะจ้าเนาะบรรยากาศดีดี มองเห็นสีเขียวกะสำบายหูสำบายตาเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เดี๋ยวท่านผู้ชมสิเบื่อก่อน อันนี้ผลของมือว่านเนาะจ้าเนาะผลของมือว่านนี่ มาเลขร่องเนาะจ้ะเนาะมาเลขร่อง6แล้วก็63เนาะจ้ะเนาะ63เข้าที่63เนาะจ้ะเนาะ36ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะแล้วก็71ตัวกลับคือกันเนาะจ้ะเนาะ71ตัวกลับคือกัน27ตัวตรงเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ถนัดในการเขียนเนาะจ้ะเนาะมันก็จะ เป็นแบบนี้ เข้ารอบพิเศษกับ VIP เนาะจ้ะเนาะ ดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อ27 71โตกลับแล้วก็63โตกลับเนาะจ้ะเนาะ เลขชุด3โตบ่เข้าเพราะว่าเลขในตารางเฮา บ่มีเนาะจ้ะเนาะบ่มี เลข227ก็ออกไปเบิ่นซะจังสั่นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เลขฮานอยนะคะรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ VIP นะคะถ้าท่านใดได้แล้วก็ให้หยุดเด้อจ้าเด้อให้หยุด ได้แล้วให้หยุดนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ2 3 7 8 9 0นะคะ เด่น2และรอง3นะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนำในเด้อจ้าเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจลงตัวเลขให้ทุกวันเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะเข้าหรือบ่เข้าแอดมินก็จะนำแนวทางมาลงให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะจ้ะเนาะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด อันบางหนึ่งหันกันหลุดไป3มื้อติดเลยเนาะจ้ะเนาะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตัวเจาะแอดมินอาจจะเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะอาจจะ บางมือก็เจาะเข้าบางมือก็เจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆเนาะจ้ะเนาะ จับวินชุดเด่นนะคะ ก็จะมี 23 27 28 29 20 37 38 39 30 นะคะ ขออนุญาตเว้าเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นอาจจะเปิดฟังเสียงแอดมินเว้าเนาะจ้ะเนาะแล้วเพิ่นก็จะจดเอาเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นก็แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ท่านสวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ ให้แอดมินเว้าไปนำเนาะจ้ะเนาะเว้าไปนำ ชุดกันนะคะก็จะมี 78 79 70 89 80 แล้วก็ 90 นะคะ จับชุด 3 ตัวก็จะมี 309 823 แล้วก็ 720 นะคะ จับชุด 3 ตัวนี้ แอดมินบ่เคยจับเข่าจักเทื่อเด้อจ้ะเด้อ ชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะชุดเน้นก็จะมี 6 ชุดเนาะจ้ะเนาะ 23 27 29 20 28 90เนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่แคปหน้าจอเป็นกะ แคปได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ตามนี้เนาะจ้ะเนาะ ฮานอยรวม 3 รอบนะคะ ประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะคะ กะมีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ